เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางฉวีวรรณ รักแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนกันตังพิทยากร เพื่อเสนอผลงาน เพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ. OBEC Award ประเภท ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านบริหารจัดการยอดเยี่ยม โรงเรียนกันตังพิทยากร เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ประจำอำเภอกันตัง จังหวัดตรัง บริหารจัดการโดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน บนพื้นฐานพหุวัฒนธรรม ได้นำรูปแบบกันตังพิทโมเดล ผนวกกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการบริหารจัดการ โดยมีกระบวนการดำเนินงานดังนี้ K Knowledge กระบวนการสร้างองค์ความรู้ความเข้าใจในการพัฒนางาน โดยการประชุมชี้แจงครูบุคลากร คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองอย่างสม่ำเสมอ A Activity กระบวนการดำเนินงาน ด้านการพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษา โรงเรียนมีข้อมูลสารสนเทศในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาอย่างครอบคลุม ถูกต้อง เป็นปัจจุบัน ด้านการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา บริหารงานเป็นไปตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี มีวิสัยทัศน์ และพันธกิจมาจากการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน และเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน ในปีการศึกษา 2564 ได้ริเริ่มปรับปรุงหลักสูตรการเรียนรู้ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ตามแนวคิด เลือกเรียนที่ชอบเพื่ออาชีพที่ใช่ จำนวน 8 อาชีพ คือ เตรียมแพทย์พยาบาล เตรียมวิศวกรรมศาสตร์สถาปัตยกรรม เตรียมวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ เตรียมบริหารธุรกิจการท่องเที่ยว เตรียมนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ เตรียมนิเทศศาสตร์อักษรศาสตร์ เตรียมวิทยาศาสตร์การกีฬา และเตรียมศิลปกรรม ส่งผลให้นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้เลือกเรียนตามความถนัดและความสามารถ ซึ่งเป็นพื้นฐานการเรียนที่นักเรียนสามารถต่อยอดในการศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย หรือการทำงานได้ตรงตามความต้องการ N Network การสร้างเครือข่ายในการทำงาน โรงเรียนใช้กระบวนการ PLC ในการสร้างเครือข่ายและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทั้งระดับบริหาร กลุ่มงาน กลุ่มสาระการเรียนรู้ และระดับชั้นเรียน ภายนอก โรงเรียนประสานงานกับชุมชน ปราชญ์ชาวบ้าน ภูมิปัญญาท้องถิ่น หน่วยงานราชการ มหาวิทยาลัย เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา T เทคโนโลยี โรงเรียนมีห้องเรียนและห้องปฏิบัติการที่มีสื่อเทคโนโลยีครบถ้วนทุกห้องเรียน ครูนำแอปพลิเคชันที่มีความสะดวกและทันสมัยมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ผู้บริหารใช้เทคโนโลยีและโปรแกรมการบริหารมาใช้ในการบริหารงาน A Achievement การกำหนดเป้าหมายในการพัฒนางานอย่างเป็นระบบ กำหนดค่าเป้าหมายตามมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ครูทุกคนกำหนดค่าเป้าหมายการจัดการเรียนรู้ของตนเองสอดคล้องกับค่าเป้าหมายของโรงเรียนและทำ MOU ระหว่างผู้อำนวยการโรงเรียนและครูทุกภาคเรียน N Nature การสร้างบรรยากาศสภาพแวดล้อมด้านการพัฒนาแหล่งเรียนรู้มีการพัฒนาห้องสมุดที่มีมาตรฐานมีปริมาณหนังสือที่สอดคล้องกับการเรียนรู้อย่างพอเพียงทันสมัยมีการพัฒนาห้องเรียนห้องปฏิบัติการต่างๆเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้และมีการใช้อย่างคุ้มค่าด้านการให้บริการอาคารสถานที่โรงเรียนพัฒนาอาคารสถานที่ให้อยู่ในสภาพที่ปลอดภัยถูกสุขลักษณะเอื้อต่อการทำงานและการจัดการเรียนรู้ G Growth Mindset โรงเรียนให้ความสำคัญในการสร้างเจตคติที่ดีในการปฏิบัติงานด้วยการประชุมชี้แจงสร้างความเข้าใจที่ตรงกันในการทำงานอย่างสม่ำเสมอจัดกิจกรรมสร้างสรรค์และร่วมให้กำลังใจในโอกาสต่างๆ P Practical การกำหนดกระบวนการทำงานโรงเรียนกำหนดโครงสร้างการบริหารกำหนดมาตรฐานการปฏิบัติงานและภาระงานที่เป็นระบบกำหนดโฟลว์ชาร์ตการปฏิบัติงานที่มีขั้นตอนชัดเจนเป็นไปตามกระบวนการ PDCA I Innovation โรงเรียนพัฒนานวัตกรรมเพื่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาได้แก่นวัตกรรมกันตังพิษโมเดลใช้ในการบริหารนวัตกรรม Love Station Model ในการส่งเสริมคุณธรรมครูจัดทำนวัตกรรมเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ T Teamwork โรงเรียนให้ความสำคัญในการทำงานเป็นทีมสร้างบรรยากาศความสามัคคีในการทำงานสร้างขวัญกำลังใจให้เกียรติให้โอกาสโดยเน้นระบบคุณธรรมจากการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาส่งผลให้เกิดผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ที่สำคัญสำคัญดังนี้ด้านผู้บริหารได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติคุรุสดุดีได้รับรางวัล MOE Award ระดับดีเด่นประเภทบุคคลสาขาอนุรักษ์มรดกไทยได้รับโล่เกียรติคุณครูดีไม่มีอบายมุขประเภทผู้บริหารไปรางวัลเสมาปปสดีเด่นระดับเงินระดับทองและระดับเพชรโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขได้รับการคัดเลือกเป็นผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่นประจำปี 2563 ได้รับโล่ยกย่องเชิดชูเกียรติในฐานะผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่นได้รับรางวัล 10,000 คุรุชนคนคุณธรรมสำหรับผู้บริหารสถานศึกษาด้านนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับภาคใต้ในการประกวดโครงการอัจฉริยะยุวชนประกันภัยประเภทเพลงประจำปี 2564 ชมรม To Be Number One ได้รับรางวัลรักษามาตรฐานพร้อมเป็นระดับทองปีที่ 3 ประจำปี 2564 ได้รับรางวัลการนำเสนอยอดนิยมจากการทำโครงงานเรื่องปุยนุ่นทุ่นลอยในกิจกรรมการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติปี 2564 ได้รับทุนการศึกษาเฉลิมราชกุมารีรุ่นที่ 5 ของกระทรวงศึกษาธิการ ด้านครู ครูได้รับเกียรติบัตรครูดีไม่มีอบายมุขประจำปีการศึกษา 2563 ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติครูผู้สอนดีเด่นเนื่องในงานวันครู ได้รับรางวัล 10,000 คุรุชนคนคุณธรรมสำหรับครู ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม ด้านการเรียนการสอน การประกวดนวัตกรรมระดับเขตพื้นที่การศึกษา และได้รับรางวัลชนะเลิศระดับยอดเยี่ยม นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ระดับประเทศครูได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับ 3 การประกวดนวัตกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ด้านสถานศึกษา ผ่านการประเมินโรงเรียนมาตรฐานสากล World Class Standard School ระดับ SCQA ปีการศึกษา 2563 ผ่านการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ปีการศึกษา 2563 จากกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ 12 ประจำปี 2564 ได้รับรางวัลห้องสมุดดีเด่นประจำปี 2564 ผ่านเกณฑ์การประเมินยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 4 ดาว ประจำปี 2564 ดิฉันขอขอบพระคุณคณะกรรมการเป็นอย่างสูงที่ให้โอกาสในการนำเสนอผลงานในวันนี้ ขอบคุณค่ะ